ครับเสือก้าวยาแนวครับโตโยต้าเคียร์มอเตอร์ครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อนไทยจำกัดครับปุ๋ยตานกปากห่างครับชุดกีฬากีฬาครับกาแฟลูกชนิดผงตาโฟกัสคอฟฟี่ครับ บริษัทพนมนคราชจำกัดครับ ไปดูกันต่อครับโอ้จังหวะฮุกซ้ายครับ ถีบซ้าย เพชรตัดเพชรแหละครับเพชรวันชัยเจอกับเพชรฤทธิ์โอ้ตีเข่าครับวงในครับ จังหวะของเพชรฤทธิ์เกาะในไปก่อนครับแยกครับแยกออกมา กรรมการธนาชัยครับถีบซ้าย นำร่องนำทางไปครับจังหวะนี้อาจจะไป เกี่ยวดองหนองยุ่งครับตรงกระจับนิดนึงครับเตะขวาครับเพชรฤทธิ์ครับขวาขึ้นไปครับเพชรวันชัย ถีบซ้ายโอ้โหแล้วฮุกซ้ายครับสับศอกขวาขึ้นไป เอาเลยครับไม่กลัวกันแล้วครับพี่แก่ครับ
โอ้ ต่างฝ่ายต่างน่าอยากเป็นแชมป์แล้วครับ แชมป์ เอส เค เอส ประกาศนียบัตรที่ ต่อยอดให้นักมวยไทยของเราได้ไปต่างประเทศได้แบบสบายๆด้วยความภาคภูมิใจว่านี่คือแชมป์ เอส เค เอส เอาต่อยหมัดหนึ่งสอง เพชรวันชัยบังมัดคลองตันซ้อมอยู่นู่นฮะค่ายหนึ่งจันทการอยู่ที่อุบลราชธานีอำเภอพิบูลครับเจาะไปครับ วันนี้บังมัดไม่ได้มาครับชมหน้าจอททบห้าครับ มีหนึ่งจันทการครับ เนี่ยบังล้อ เอกปัตตานีนำทีมมาครับ
แยกครับแยกก่อน ขยับเดินครับเพชรฤทธิ์ โอ้โหจังหวะสับศอกครับแม่ยังคล่องไปเตะซ้ายครับ ต่อยลำตัวขึ้นมาบวกศอกขวาของเพชรวันชัยเข่าคืนไปครับเพชรฤทธิ์ถีบมาเตะซ้ายบวกหมัดขวาครับ
อ๋อ
โอ้ทันกันดีเหลือเกินครับอาวุธ
ต่อยขวาครับ เพชรวันชัย เพชรฤทธิ์ตั้งศอกซ้ายถีบซ้ายโอ้โหอาวุธทันกันแล้วครับต่างฝ่ายต่างซ้อมมาดีเยี่ยมฮะ ยังไม่มีใครสะดุ้งยังไม่มีใครยุบใครช็อตให้เห็นเจาะไปครับ ซ้ายหน้าต่อยขวาครับโอ้โหบวกหมัดแล้ว
เอาครับแลกกันครับวงในเกาะตี ดันไปที่เชือกก่อนครับทางด้านเพชรวันชัยครับ แยกครับแยกมา ไปต่อ
อ่ะ บนเวทีร้อยตำรวจเอกธนาชัยจำนงครับ ถีบซ้ายครับเพชรฤทธิ์ ทีมงานคุณชัยพยับหอมหอมกลิ่นเบี้ยวลูกมะขามหวานครับแต่ว่าเขาซ้อมอยู่พีเคครับเพชรฤทธิ์คนนี้ถีบซ้ายมาแล้วครับโดนบ่อยๆมันยุบมันชัดได้นะครับหน้าท้องเพชรวันชัยแก้ให้ได้ครับลูกถีบ เอา ไป โอ้โห หมดยกที่สองหนทางยังอีกยาวไกลครับให้น้ำด่วนเลย ผอ.นิยมกิจน้องสวงคุณเบี้ยวลูกมะขามหวานส่วนมุมแดงก็เอกปัตตานีหนึ่งจันท หนึ่งชัยวัฒน์ครับเอาละครับยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ
เอาครับอะไรยังครับ ยังมีอะไรก็เกิดขึ้นได้อยู่ครับ พยายามไล่ต่อยครับต่อยครับ เตะซ้ายต่อยขวาครับของเพชรวันชัยแต่ดูเพชรฤทธิ์ยกนี้ออกมาตั้งรับครับโอ้โหเสียงบรรยากาศนี่อื้ออึงไปหมดครับตอนนี้
อ๋อ เอ่อ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ พร้อมที่จะยูเทิร์นพร้อมที่จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาตลอดครับเพชรวันชัยพยายามเน้นที่หมัดครับ เพชรฤทธิ์นั้นนะคุมสถานการณ์ ดูว่าจะคุมอยู่หรือไม่อยู่เอาอยู่หรือไม่อยู่ ได้สูงได้ยาวครับเข้ามาครับเพชรวันชัยจี้เข้าไป เขี่ยไปก่อนครับเขี่ยแล้วครับดูฮะเน้นหมัดแล้วต่อยหมัดครับโอ้ต่อยได้ทีเดียวครับ
อืมเอาครับ คู่นี้นี่จะมีการประกาศคะแนนครับมอบเข็มขัดแชมป์ครับบนเวทีครับเดี๋ยวลุ้นกันยาวๆครับซ้าย เพชรฤทธิ์ขยับต่อยหมัดครับของท่านเพชรวันชัยพยายามมาเร่งแบบเต็มที่เลยครับแต่เจอหิ้วดอกนี้นี่แม่
อ่า ว่ายกนี้เพชรฤทธิ์ก็เปลี่ยนทรงมาเป็นเกมรับครับ เพชรวันชัยเข้าไปครับ เสี่ยงหมัดแล้วตอนนี้ครับไม่โดนครับต่อยไม่ถึงเพชรฤทธิ์ในฉากออกมาครับ ไม่ให้ต่อยถนัดถนีแล้วเป็นเป้าเคลื่อนที่แล้ว
ยังพอมีเวลาครับ เพชรวันชัย ส่วนเพชรฤทธิ์นี่มั่นอกมั่นใจครับ พยายามต่อยครับต่อยครับแต่มันไม่แม่นครับ โอ้เพชรวันชัยครับความพยายามนี่เต็มที่อยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้นี่มันยังไม่มีจุดเปลี่ยนในชีวิตครับ
อ๋อดูครับ เกมรับไม่ปะทะแล้วครับเพชรฤทธิ์เกมอย่างนี้ดูครับ คอยบล็อกคอยกอด เผาเวลาไปเรื่อยๆครับ สุดๆเลยครับคู่นี้ฮะ สู้กันได้เต็มสูบเต็มร้อยจริงๆครับ กินกันกินกันด้วยสมองมวยเหลี่ยมมวยอาวุธมวย แล้วก็การวางแผนมาสู้กันครับ นี่ยกสุดท้ายแล้วครับยกที่ห้าจบยกนี้ไม่มีแก้ตัวแล้วครับ
ไม่มีแล้วครับ ยกนี้จบแล้วจบเลยครับ
ครับแล้วก็หลังจบการถ่ายทอดสดในวันนี้ช่วงค่ำเย็นนี้นะครับ ที่ ตลาดรวมใจครับสนามมวยชั่วคราวอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีรายการมวยใหญ่บิ๊กไฟให้พี่น้องได้ชมฟรีครับนี่ฮะบรรยากาศที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยการชิงแชมป์ มวยไทยรุ่นฟลายเวท เอส เค เอส ครับ คุณชัยพยับหอมกลิ่นหมูน้ำเงินนี่ฮะบังเลาะครับบังเลาะหนองจอก แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาครับ เต็มสูบเต็มที่และนี่ภาพช้าให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ ถีบซ้ายแต่ว่าเพชรวันชัยพยายามต่อยซ้ายคืนครับ อ่านี่ฮะ เหมือนที่บอกแล้วครับสู้กันด้วย กำลังสู้กันด้วยเหลี่ยมมวยสมองมวยแล้วก็อาวุธมวยไทยครับตั้งศอก ต่อเข้าไปครับทางด้านเพชรวันชัยนี่เพชรฤทธิ์กระทุ้งเข่าออกมา อีกช็อตหนึ่งครับตั้งศอกออกมาครับ ได้สูงได้ยาวได้ลอยเลยครับเพชรฤทธิ์มวยพระพลาชัยบุรีรัมย์ แต่ว่าเพชรวันชัยก็เขมราชอุบลครับ นี่ฮะถึงอาวุธแล้วก็ได้อาวุธจริงๆครับ เรา จะมีการประกาศคะแนนบนเวทีว่าใครคือแชมเปี้ยน เอส เค เอส ในรุ่นฟลายเวทครับโดยน้องแชมป์ของเรา นะครับ หลังที่หลังจากที่จบภาพช้านี้แล้วนะครับ เราจะกลับภาพไปบนเวทีสดๆอีกครั้งหนึ่งครับกับการประกาศคะแนนบนเวทีครับ นี่ฮะช็อตสุดท้ายนะครับ มีศอกก็ศอกมาก็ศอกคืนฮะ มาลูกนี้กอดไม่อยู่ครับ สะบัดหลุดออกไป ศอกเยอะมากครับ แต่ว่าหนังเหนียวทั้งคู่ฮะไม่มีใครแตกเลยครับ อีกช็อตหนึ่งครับวืดครับวืดทั้งซ้ายและขวา ไปบนเวทีพบกับน้องแชมป์ของเราครับกับการประกาศคะแนนครับ
ก็ชกกันไปเรียบร้อยครับทั้งห้ายกนะครับตอนนี้ ใบคะแนนอยู่ที่มือผมเรียบร้อยนะครับใครจะเป็นแชมป์คนใหม่ครับ เอส เค เอส ครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์รุ่นฟลายเวทนะครับ การให้คะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับกรรมการท่านแรกครับกรรมการสมรักสมมาตรครับ ให้มุมแดงสี่สิบเจ็ด น้ำเงินสี่สิบเก้า ส่วนกรรมการอีกสองท่านครับใจตรงกันครับให้เหมือนกันครับกรรมการสุรชาติใบสมุทรและกรรมการประธานสุคนสุคนปฏิภาณครับออกมาเหมือนกันครับ ไฟแดงสี่สิบเจ็ดน้ำเงินสี่สิบเก้าครับผู้ชนะครับเป็นทางด้านเพชรฤทธิ์นกทางด้านพอหอมกลิ่นครับเป็นแชมป์คนใหม่ครับชนะไปเอกฉันท์ครับ สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ดทั้งสามเสียงครับ ช่วงนี้ครับต้องขอเรียนเชิญครับโปรโมเตอร์เดียครับแล้วก็โปรโมเตอร์อุดอุดรครับเป็นคนคาดเข็มขัดครับ แชมป์ เอส เค เอส ครับรุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ นี่ครับคือโฉมหน้าของแชมป์ครับ ต้องบอกว่าโอกาสก็คือการไปต่อยอดครับป้องกันแชมป์ที่ต่างประเทศครับรวมไปถึง การไปป้องกันแชมป์หรือว่าโกอินเตอร์ต่อไปครับแสดงความยินดีครับกับทางด้านเพชรฤทธิ์ด้วยครับ